การก่อสร้างรถไฟไทยจีนระยะทาง 250.77 กิโลเมตร มีความคืบหน้าในการก่อสร้างสำหรับโครงการระยะที่ 1 ทำได้รวดเร็วขึ้น เพราะไทยผ่อนปรนข้อจำกัดต่างๆ หลังจากสถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลายลง ข้อมูลนี้มาจากการเปิดเผยของหม่าเซิ่งซวง ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท China Railway Design Corporation ประเทศไทย ซึ่งรับผิดชอบโครงการทางรถไฟไทยจีนระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมาค่ะโครงการทางรถไฟไทยจีนระยะที่ 1 มีระยะทาง 250.77 กิโลเมตร ประยุกต์ใช้มาตรฐานทางเทคนิคของจีน โดยงานโยธาของโครงการแบ่งออกเป็น 14 สัญญา ตอนนี้เสร็จแล้ว 1 สัญญาค่ะ ก็คือช่วงกลางดงปางอโศกระยะทาง 3.5 กิโลเมตร กำลังเปิดประมูลอีก 3 สัญญา ส่วนอีก 10 สัญญาก็คืบหน้าไปตามลำดับค่ะ โครงการระยะแรกมี 6 สถานี ได้แก่สถานีกลางบางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา สระบุรี ปากช่อง และนครราชสีมาเป็นทางยกระดับ 188.68 กิโลเมตร คันทางดินระดับ 54.99 กิโลเมตร และอุโมงค์ บริเวณมวกเหล็กและลำตะคอง 8 กิโลเมตร มีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2569 ค่ะ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ คนกรุงเทพและคนนครราชสีมาจะเดินทางไปมาหาสู่กันโดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองค่ะ มรรณรสบุญเสริมวัย 32 ปีนักแปลประจำโครงการก่อสร้างทางรถไฟไทยจีนเป็นหนึ่งในคนที่มีความหวังกับการเดินทางที่จะรวดเร็วขึ้น จากที่เคยขึ้นรถไฟกรุงเทพนครราชสีมา ใช้เวลามากกว่า 4 ชั่วโมง เหลือเพียงแค่ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ มรรณรสบอกว่ารถไฟในไทยทำให้ผู้คนเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เพราะให้บริการเชื่องช้าเกินไป แล้วก็หวังว่าทางรถไฟความเร็วสูงจีนไทย จะเสร็จสมบูรณ์และเริ่มเปิดใช้ได้โดยเร็วที่สุด ปนรสมีโอกาสไปเยี่ยมชมสถานที่หลายแห่งในจีนขณะที่เธอเดินทางไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยหนานไคในเทศบาลนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีน และเธอก็ได้เห็นว่าทางรถไฟความเร็วสูงมีบทบาทยกระดับชีวิตคนในท้องถิ่นค่ะ ทำให้เธอมองว่าทางรถไฟไทยจีน จะไม่เพียงอำนวยความสะดวกในการเดินทางของคนที่อยู่อาศัยในท้องถิ่น แต่ก็ยังช่วยฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยว และการเติบโตทางเศรษฐกิจในภูมิภาค การคมนาคมขนส่งที่ดีก็จะทำให้ผู้คนท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วทางรถไฟไทยจีนจะเป็นทางรถไฟจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดชายแดนอย่างหนองคาย ซึ่งก็จะมีสะพานเชื่อมต่อกับทางรถไฟจีนลาว ทำให้อนาคตสามารถเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพผ่านลาวไปสู่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน บรรดานักวิเคราะห์กล่าวว่าเมื่อทางรถไฟไทยจีนเปิดดำเนินการแล้ว ไม่เพียงแต่จะกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางรถไฟในไทย แต่ยังผลักดันการเชื่อมโยงเครือข่ายทางรถไฟข้ามเอเชีย และส่งเสริมความเชื่อมโยงในภูมิภาค นอกจากการคมนาคมขนส่งที่จะเชื่อมโยงระหว่างประเทศ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 ประเทศ ยังช่วยสร้างสายสัมพันธ์อันดีและเติมเต็มประสบการณ์ให้กับวิศวกรไทย ที่ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์มากมาย ทั้งในแง่การก่อสร้างทางรถไฟและการจัดการโครงการ วิโรจน์ ลับกฤษคม วัย 59 ปี วิศวกรจากบริษัท บอกว่าทางรถไฟไทยจีนเป็นมากกว่าโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อ และจะเสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างประชาชน ตอนนี้ทีมงานกำลังทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานชาวจีนด้วยค่ะ